เห็นมันตรงไหนลูก
ตรงคลองชลประทาน
9ค่ะ
กี่ตัว
2 ตัวค่ะ
ตัวใหญ่ขนาดไหนลูก
2 เมตรค่ะ
2 เมตรค่ะ
2 เมตร แน่ใจนะว่าเป็นจระเข้
แน่ใจค่ะ
ตายิ่งกว่า 4G
ตายิ่งกว่า 4G ค่ะ
เหรอ
เจ้าหน้าที่เขาก็เห็นแล้ว
ไม่ใช่จระเข้แถวบ้านเรานะ
ถ่ายไม่ทันค่ะ
ตอนที่หนูเห็นมันทำอะไรอยู่จระเข้ ตอนที่หนูเห็นมันทำอะไรอยู่มันว่าย
มันว่ายลอยตัว
มันว่ายลอยตัวขึ้นมาเลยเห็นหางกับเห็นหัวมัน
พอหนูย้อน
แต่หนูถ่ายรูปไว้ไม่ได้ถ่ายเลย
ไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทัน
ถ่ายไม่ทันค่ะ แต่ว่า
คือตอนนั้นพวกหนูตกใจกันมาก
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เขาเห็นกันแล้วค่ะเขาเจอกันแล้ว
เดี๋ยว
เอายืน
เห็นตรงสะพานเก้าตรงนั้นนะ
ใช่ค่ะ
เราไปทำอะไรตรงนั้น
กำลังไปส่งเพื่อนแล้วเห็นพอดีก็จอดกลางสะพานเลยค่ะ
กลางสะพานเลยมันหัวหมูหมูหมูอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เห็นทั้งหัวทั้งหาง
เห็นมาเลยเหรอมันยาวไหม
ประมาณ2 เมตร
เจ้าหน้าที่ที่เขาเห็นกันล่าสุดเขาบอกว่ายาวประมาณ2 เมตร
เจ้าหน้าที่มือที่ก็เห็นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาเพิ่งมาเห็นกันตรงนี้
มันเห็นกี่ตัวเนี่ยที่แรกเลย
ตอนแรกเห็นประมาณ
สองตัวค่ะ เจอตรงนู้นก่อนแล้วก็มาเจอตรงนี้
มันอยู่ตรงนู้นด้วยเหรอ
ค่ะ
แล้วไปเจอสะพานเก้าด้วยเหรอ
ไม่ตอนแรกคือเจอสะพานเก้าค่ะพอรอบที่สองคือ
เราขี่รถตามมาเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะหนู
เขาบอกให้มาเป็นพยาน
ขี่รถมาแล้วทีนี้หนูเห็นก่อน
หนูว่ามันน่าจะหลุดมาจากนี่
หนูรู้จักตัวเงินตัวทองไหมลูก
รู้จักค่ะ
ลักษณะคล้ายกันไหม
มันไม่เหมือนกับจระเข้
หัวคนละแบบเลย
สัตว์น้ำอีกชนิดหนึ่งอ่ะสัตว์สงวนคุ้มครองลักษณะคล้ายๆกัน
ไม่รู้ว่าหลานเด็กๆมันเจอจระเข้หรือเจอตัวอะไร
ก็ไม่เป็นไรฮะก็เดี๋ยวก็แจ้งข่าวเตือนภัยให้กับชาวบ้านกันแล้วกันว่าถ้าเกิดเจอ คือช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็ต้องให้ชาวบ้านอย่าลงน้ำในบริเวณ เนี่ยรัศมีเนี่ย5 กิโลอะไรประมาณนี้นะครับ
เป็นหูเป็นตาแทน
ใช่ครับแล้วก็
ถ้าเจอแล้วให้แจ้งที่ไหนครับ
แจ้งด่วนเลยครับแจ้งด่วนตรงสาย
มีเบอร์โทรไหมครับ
ศูนย์สำนักงานประมงจังหวัดหรือเบอร์ผมก็ 0814663640 นะครับเบอร์โทรตรงผมเลยนะครับผมจะได้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เขาไอ้ควบคุมเรื่องนี้นะครับเป็นหน่วยตรวจมีหน้าที่ตรวจไล่จับจระเข้ที่หลุดรอดจากปลาเมื่อกี้กันนะครับ ถ่ายรูปไว้ไหม
ไม่ได้ถ่ายค่ะมันชุลมุนมาก
แต่ว่ามี
เจ้าหน้าที่
เขาถ่ายค่ะ
ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับถึงที่นี้ นะครับ ก็ ผ่านจังหวัดผ่านอำเภอไปผ่านอบตผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านวันพรุ่งนี้ก็ขอยืนยันนะครับว่าเรา ครับ